สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาว วันนี้น้องดาวก็มาเล่นสวนการมาขี่รถเล่นนะคะวันนี้รถที่ขี่มาค่ะเป็น Toyota Vios 1.5 E ปี 2016 นะคะ สวยหรูใช่ไหมดูแบบทรงเป็นแบบพนักงานบริษัท ดูแบบ พูดยังไงตัวเองก็สวยอะไรประมาณนี้อ่ะเนาะพี่ๆเนาะมาขออนุญาตละกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ Toyota Vios 1.5 E ปี 2016 กันดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยได้สีเทาเมทัลลิกแจ่มๆแบบนี้ และที่สำคัญรถเก๋ง4ประตูแบบออกแบบมาสไตล์เฮ้ย โอ๊ยเบื่อความสวยของตัวเองมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมความสวยความงามของคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ ได้ตาไฟใหญ่โตเลย Multi Reflector นะคะบอกเลยนะคะว่าตาไฟนะใช้งานกันยาวๆค่ะ ไม่มีแตกไม่มีน้ำเข้าไม่มีน้ำออกแล้วก็ไม่เหลืองด้วยนะคะ ใช้งานกันยาวๆไปเลย กระจังหน้านะคะของเขาเนาะก็จะเป็นสีเทา สีเทาแบบตัวรถเลย แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมเนาะแล้วก็เห็นไหม มีโลโก้ toyota เป็นแบบว่าโครเมียมด้วยเนาะแล้วก็ด้านล่างเนาะกันชนด้านล่างก็จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับตัวนี้นะมีเบ้า เอาไว้ใส่ ไฟหรี่ด้วย ไม่ใช่ไฟหรี่สิไฟตัดหมอกเอาไว้ใส่ไฟตัดหมอกด้วยเผื่อใครต้องการแบบไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ สามารถเอาไปใส่ด้านนอกได้นะจ๊ะ มาดูด้านข้างกันต่อค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างก็มาพร้อมกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลย และที่สำคัญเนาะก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะคะ มาดูกันต่อสำหรับล้อคันนี้นะคะ บอกเลยว่าล้อคันนี้เป็นล้อแม็กอลอยจาก toyota เลยจ้ะพี่คะตากล้องเธอแพนให้ฉันไหมเนี่ย นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นล้อแม็กอลอยเลยเนาะแล้วก็มาพร้อมกับยางดันลอปยางใหม่4เส้นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะดอกยางยังเหลือๆใช้งานกันยาวๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าขี่ไป 2-3 เดือนต้องเปลี่ยนยางแล้วบอกเลยดอกยางยังเหลือๆเราเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วจ้า มาดูด้านหลังกันต่อด้านข้างกันต่อเนาะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนจะอะไรนะคะ อันนี้ฟิล์มก็มืดพอสมควรเนาะ มาดูกันต่อสำหรับด้านหลังเนาะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเก๋ง4ประตูเวลาเปิดก็เสียบกุญแจนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหรือว่า เดี๋ยวแป๊บนึงน้องดาวขออนุญาตดูที่เปิดของเขาก่อนเนาะว่าสามารถเปิดแบบว่า เขาเอิญยังก่อน มีปุ่มเปิดข้างๆฝาน้ำมันด้วยนะคะ อันนี้มีปุ่มเปิดข้างๆฝาน้ำมันด้วย หรือว่าจะเสียบกุญแจก็ได้เนาะ สำหรับอันนี้เนาะก็เป็นเก๋ง4ประตูนะคะ เผื่อใครอยากเอาไว้แบบใส่ของบ้างเนาะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง อันนี้ก็สามารถใช้ดานได้นะคะ ก็ใส่ของได้เยอะค่ะ มีพรมรองครบทุกอย่างเนาะ แล้วก็มียางอะไหล่พร้อมนะคะ ยางอะไหล่ดันลอปเช่นกันนะคะ แม่แรงมีเนาะ ภายในนะคะบอกเลยว่าเดิมๆนะจ๊ะไม่มีการตกแต่งใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ ไปดูกันต่อที่ฟังก์ชันภายในตัวรถกันนะคะ คันนี้เป็นเกรด E เนาะเป็นตัวกลางของ Toyota นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาดูกันต่อสำหรับฟังก์ชันภายในตัวรถเนาะคันนี้นะคะบอกเลยว่ารถใช้งานค่ะ ขวดน้ำยังอยู่นะจ๊ะน้องดาวขับมาจริงๆนะคะ ไม่ได้ล้อเล่นนะจ๊ะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับภายใน กลิ่นลูกชิ้นย่างยังอยู่บนรถเลย <laughs> ล้อเล่นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้นะคอนโซลภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะได้เบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจสวยๆเลย แล้วก็เข้ากับสรีระของเรามากๆเลยนะคะ ก็นั่งได้สบายเนาะ สำหรับเบาะของเรานะคะภายในนะคะของเราเนาะก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย2คู่หน้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเครื่องเล่นเสียงเนาะก็สามารถเชื่อมต่อ FM AM ได้นะคะ AUX Flash ได้สามารถเชื่อมต่อได้เลยนี่ มีโหมดให้เลือกเนาะแล้วก็ขยับลงมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกับ แอร์อัตโนมือของเรานั่นเองอยากให้เย็นมากน้อยแค่ไหนนะ หมุนได้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะและสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติของ Toyota นะคะและที่สำคัญคันนี้นะ บอกเลยรถปี 2016 เนาะเลขไมล์เพียง 89,294 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะรถเข้าปีที่ 5 เนาะรถเข้าปีที่ 5 เลขไมล์ 80,000 ถือว่าไม่เยอะนะคะพ่อแม่พี่น้องขาตกไปก็ปีละหมื่นกว่าๆไม่ถึง 20,000 นะ ก็ไม่ถือว่าเป็นรถที่วิ่งเยอะนะคะ ไปกันต่อที่ห้องเครื่องเนาะคอนโซลภายในของเราพูดไปแล้วก็แบบว่านั่งได้สะดวกสบายนะคะ ภายในกว้างขวางผู้หญิงขับได้นะคะน้องดาวตัวเล็กๆแบบนี้ก็ขับได้สบายๆเลยแหละนะคะ ไปชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งเนาะว่าเป็น Toyota Vios 1.5e ปี 2016 นะคะสีรอบคันของเขาก็สวยเช่นกัน ข้อดีของสีเทานะก็อย่างหนึ่งเลยค่ะ ก็เวลาเกิดแบบรอยขนแมวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นมันจะเห็นไม่ชัด แล้วก็ที่สำคัญคันนี้รอยขนแมวน้อยมากเลยนะ ถึงเราจะสังเกตดูดีๆ มันก็แบบว่าขึ้นน้อยมากๆเลย และสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าห้องเครื่องสภาพเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกับ เป็นเครื่องยนต์ VVTi เนาะ4สูบนะคะ เร็วแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ของเหลวในเครื่องเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะน็อตจับคานน็อตจับแบบว่าฝากระโปรงอยู่ครบทุกจุดนะคะอ่ะเม็ดอาร์คหรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ในตัวรถยนต์ในเครื่องยนต์นะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดเลย บอกเลยนะคะว่าคันนี้พร้อมใช้งานขนาดนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะเพียง 400,000 เฮ้ย ไม่ใช่สิ ขายแพงไปแล้ว Vios 1.5e จะขาย 400,000 ไม่ใช่สิคันนี้นะคะ Toyota Vios ของเรานะคะ ราคาเพียง 345,000 บาทเท่านั้นค่ะ 345,000 บาท Toyota Vios 1.5e ปี 2016 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ราคาเพียง 345,000 บาทนะคะ ลูกค้ามีประวัติดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ส่งเดือนละ 6,000 กว่าเท่านั้นเองจ้า บอกเลยนะคะว่าคันนี้พร้อมใช้งานค่ะ สาวๆออฟฟิศเอ่ยนะคะ หรือว่าจะเป็นพนักงานเข้างานใหม่นะคะนี้ผ่อนเบาๆสบายๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่กำลังมองหารถขับไปใช้งานขับไปทำงานนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะได้สีเทา ก็เข้ากับทุกเขาเรียกว่าอะไร ทุกวันเกิดอะเนาะทุกโฉลกเลยนะคะ เป็นสีเทาเนาะย้ำกันอีกครั้งนะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2016 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 345,000 บาท ลูกค้ามีประวัติดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องดาวและเจ้า Toyota Vios คันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่ๆเนาะสวัสดีค่ะ